ไทยทึ่ง
ท่านผู้ชมเคยได้ยินวลีเด็ดคำนี้ไหมครับ
ตัวเงินตัวทองค่ะ
ตัวอะไรครับ คงไม่ไปครับ
จะบ้าเหรอพี่หนูเป็นคน
โอ้โหนั่นสิครับบ้าเหรอคนนี่จะลากไก่ไปกินในน้ำคงมีแต่เจ้าจระเข้น้อยเท่านั้นแหละครับ <laughs> แต่ที่ผมพูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะมีท่านผู้ชมเขาแนะนำมาว่าที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับมีสถานที่ตากอากาศรีสอร์ทสวยๆอยู่มากมายแต่มีการลากไก่ไปกินในน้ำเกิดขึ้นที่นี่ครับ
คุณป้าได้ยินข่าว มีคนเขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยใครจะมากินต้องลากไปกินในน้ำจริงไหมครับ
จริงค่ะ
มันเป็นยังไงครับ
ต้องลงไปดูข้างล่างก่อนค่ะ
งั้นพาผมไปดูหน่อย
ได้ค่ะ ค่ะนี่แหละค่ะที่เขานั่งกินกันในน้ำเลย
เดี๋ยวครับป้าครับไม่เห็นมันจะมีอะไรเลยมีแต่คนนั่งกินข้าวกันเอ๊ะมันยังไงกันล่ะครับเนี่ย
เขาเอาโต๊ะเข้าลงไปนั่งกินในน้ำไม่ได้เอาลากอะไรลงไปแต่เพียงเอาโต๊ะลงไปนั่งทานกันในน้ำ
อ๋อที่แท้ก็ลากโต๊ะลากสำรับกับข้าวไปตั้งโต๊ะกินกันในแม่น้ำนั่นเองครับผมว่าแล้วมีที่ไหนคนจะลากไก่ไปกินในน้ำกันล่ะครับ <laughs> ว่าแต่มันเป็นมายังไงแล้วทำไมต้องลากมากินอยู่ในน้ำแบบนี้เอ๊ะใครเป็นคนต้นคิดนะเนี่ย
ก็คิดเองตอนนั้นมันมีโต๊ะมีอะไรนั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะมีโต๊ะนั่งนี้พอดีแขกก็อยากได้ลงเล่นน้ำก็เลยเอาโต๊ะลงไปเล่นในน้ำนั่งในน้ำแล้วก็เอาไก่ลากลงไปทานกันในน้ำค่ะ3 ปี 4 ปีแล้วตรงนี้ทำมานานแล้วค่ะ
แม่นับว่าเป็นไอเดียของคุณป้าสมทรงอันบรรเจิดจริงๆครับที่สามารถเรียกลูกค้าให้มาทานที่ร้านของแกได้ทั้งที่รอบๆร้านคุณป้ามีแต่รีสอร์ทสวยงามหรูหราทั้งนั้นครับแต่ร้านกิ๊บแก๊บนะครับส้มตำโคราชรสเด็ดหมูตกครกนะครับและที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือไก่หมุนปู่อุดมอบน้ำผึ้งครับนี่แหละครับที่มาของการลากไก่ไปกินในน้ำครับขายดิบขายดีเรียกว่าคนเข้าร้านนี่ไม่ขาดเลยทีเดียวครับ
มาแล้วจ้า ลากไก่ลงกินในน้ำกันได้เลยนะคะส้มตำโคราชอร่อยค่ะ
โอเด้เพื่อนเอ่ยคือดังเคยกันนั่นสังสรรค์กันจักวางในเวลา
บรรยากาศโดยปกติทั่วไปนะครับร้านกิ๊บแก๊บแห่งนี้ก็จะมีบริการให้คุณผู้ชมลากไก่ไปกินอยู่หลายแบบนะครับตั้งแต่ลากไปกินในน้ำตื้นครับนี่ครับแค่พอเอาเท้าแช่ไว้ในน้ำให้เย็นสบายเท้าครับนี่หรือจะแบบจัดหนักจัดเต็มครับลงไปแช่ครึ่งขาแบบนี้ก็เย็นสบายอีกแบบครับหรือจะแบบสวีทสุดๆก็มีนะครับล่องเรือไปกินส้มตำไก่ย่างนะครับแหมแบบหวานแหววเลยทีเดียวครับอย่างกับร่องเรืออยู่ที่อิตาลียังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับ
ทำอะไรอยู่ครับพี่
กินไก่ครับผม
กินไก่
กินไก่กับ แฟนครับ
มีโต๊ะทำไมไม่นั่งอะครับผม
ผมอยากได้บรรยากาศใหม่ๆครับต้องลากลงมากินในน้ำครับผมว่ามันอร่อยครับปกตินั่งทานอยู่บ้าน วันนี้พาแฟนออกมาข้างนอก ไม่ได้นั่งในร้านครับพี่นั่งในเรือ อร่อยนะครับลากมากินในน้ำครับ
ทำไมต้องลากมากินในน้ำครับพี่ครับ
โอ้โหมันได้ feel อะครับคือไหนๆมาธรรมชาติเราก็อยากได้สัมผัสธรรมชาติที่แท้จริง ผมว่าบนบกมันหากินได้ทั่วไปแต่ว่านั่งแช่ในน้ำนี่มันได้อารมณ์มากกว่า
ทั่วไปก็บนบกอะค่ะ ถ้าในน้ำมันก็จะแบบว่า เย็นสบายมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะได้ feel ไปอีกแบบได้ธรรมชาติได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อร่อยไหมครับพี่ครับ
อร่อยครับ
อะไรอร่อยสุดครับพี่
ไก่ครับ
ไก่
นุ่มมากได้บรรยากาศกัน มากกว่าเดิมเยอะนะ กลับไปนั่งกินตามร้านปกติอย่างเงี้ยครับนี่เหมือนสปาน้ำสปาปลามีปลาตอดด้วย
ตั้งใจมากินไก่ในน้ำ
ใช่ค่ะเพราะไก่เนี่ยที่นี่อร่อยจริงๆ
มันอร่อยยังไงครับถึงต้องลากไก่มากินในน้ำครับ
ดีนะคะ มันได้บรรยากาศอะค่ะชิลๆมีปลาตอดขาอย่างเงี้ย
เป็นยังไงล่ะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับใครที่อยากจะมาลิ้มลองส้มตำโคราชรสเด็ดแล้วก็การลากไก่ไปกินในน้ำครับก็ต้องไม่พลาดมาที่ร้านนี้เลยครับกิ๊บแก๊ปอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีครับอยู่เลยจากซินเนอรี่ไปประมาณ300 เมตรเท่านั้นครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาลองกันให้ได้นะครับ